มีการไหว้ครูเหมือนเดิม
ไหว้ครูอีกเช่น
จะไหว้ครู
แต่ว่าลักษณะของการไหว้ครูก็จะแตกต่างกันไป
เคยนะคะ กันออกไปค่ะแล้วแต่อาวุธที่ใช้
นะคะ
ครับ
นะคะ
อันนี้จะไหว้ครูด้วยความสวยงามเลยนะฮะท่าทางนะฮะสำหรับ
ค่ะ
ผู้หญิงก็จะ ใช้ท่าทางการนั่งรำนะก็คือพรมสีหน้าในท่านั่ง
นางรำนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วผู้ชายก็พรมยืน
คงยืนนะคะ
พี่โบพี่อ้อสังเกตดูเมื่อกี้ที่ดูมวยไทยไปเขาก็บอกการไหว้ครูเนี่ยก็คือการยืนพรม นะยืนพรมเหมือนกันแต่เขายืนนะครับเขายืนแล้วเขาไม่
อ๋อ
ได้รำสี่ทิศเหมือนทางกระบี่กระบองคือ
ค่ะ
กระบี่กระบองต้องรำสี่ทิศแต่ถ้านักมวยที่แข่งขันกันที่ชกกัน
ค่ะ
ในทีวีอะไรก็ต้องรำสี่ทิศเหมือนเรา
รำสี่ทิศเช่น
ค่ะ
เหมือนกันฮะรำสี่ทิศเหมือนกัน
เดียวกันนะคะ
อ๋อจริงๆแล้วถ้าเราจะดูอย่างนี้ก็คือต้องดูให้ลึกซึ้งนะคะพี่โบเพราะว่าทุกอย่างทุกจะมีข้อที่แตกต่างกันหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ มีข้อที่แตกต่างนะคะ
นะคะ เรียกง่ายๆว่าถ้าไม่ได้ไปสัมผัสในแวดวงของ การแสดงแบบนี้ก็จะไม่ทราบ
ศิลปะ ใช่ค่ะเราก็จะไม่ทราบนั่นเองนะคะ
นะคะก็จะไม่ทราบเลย
พยายามจะให้ความรู้ท่านมากๆนะฮะเพื่อว่าจะอนุรักษ์ศิลปะอันนี้เอาไว้ตอนนี้เหลือน้อยมากแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเด็กนี่ได้รับการฝึกฝนกันอย่างถูกต้องดีๆนะฮะ อันตรายหรืออุบัติเหตุอะไรก็จะไม่ค่อยเกิด
ไม่ค่อยเกิดนะคะ
ไม่ มีครับ มีแต่ถลอกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนนะพี่โบพี่อ้อเด็กๆนะฮะอย่าไปเรียนเองไม่ได้
ไปเล่นนะคะ
อันตรายนะคะ
ถึงแม้จะใช้ไม้ก็ไม่ได้นะฮะรับรองว่าหัวแตกมั่งอะไรมั่งแขนหักมั่งไม่ได้ครับ
ค่ะผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำกับลูกหลานด้วย
ลูกๆหลานๆด้วยนะคะ
นะคะว่าที่เห็นนะตรงนี้คือเป็นเรื่องของการแสดง
การแสดงค่ะน้องๆเขาได้รับการฝึกซ้อมมาอย่าง
ใช
ครั่บ
ดีนะคะ
นะคะจะมาเล่นจริงไม่ได้
ได้รับการฝึกฝนมา
ค่ะ
นะคะ
ต้องฝึกฝนอย่างถูกต้องเลยเพราะว่า จะสังเกตดูนะฮะว่าเวลาล้มหรืออะไรเนี่ยนะฮะอาวุธเนี่ยนะฮะจะต้องไม่อยู่ใกล้ตัวด้วยนะฮะไม่งั้นมันจะโดนตัวเราเอง
ไม่อยู่ใกล้ตัวนั่นเองนะคะ ค่ะ
ครับ
เอาแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นการเดินแปลง
ครับก็จะเดินแปลงครับ
นะคะ ก็เช่นกันทุกชุดการแสดง นะคะจะต้องมีการไหว้ครูนะคะแล้วก็
ไหว้ครูเดินแปลงนะคะ
เดินแปลงนี่จะเป็นจังหวะเร็วนะฮะเขาจะต้องไหว้ครูด้วยนะครับเร็ว
จะเร็วขึ้นมานิดนึงนะ
เร็วขึ้นมาจากจังหวะเมื่อกี้นะคะ
ครับต้องเร็วใช่ครับนะที่จะรำจะอะไรต่างๆนะแต่นี้จะเดินแปลงแล้วจะต้องใช้จังหวะที่รวดเร็ว
ค่ะ
ท่านจะสังเกตนะฮะว่าเด็กผู้หญิงเราเนี่ยนะฮะจะตัวเล็กๆนะฮะผอมๆบ้างอะไรบ้างแต่เขามีความคล่องตัวและเก่งนะครับเก่งมาก
ค่ะ
โอ้โหเป็นไงพี่โบ
ประกายไฟค่ะพี่อ้อ
โอ้โห นี่ถ้าพี่โบไปอยู่ใกล้ๆหมดหมดหมด
ยิ่งกว่านี้ค่ะพี่อ้อ
หมดหัวแน่นะคะ
ทำไมถึงเกิดประกายไฟทราบไหมฮะพี่โบ
ก็คือเนี่ยจับเลย
ใช่ค่ะแรงควัน
ครับ อันนี้บางคนก็บอกว่าเออเอายางสนไปทาอะไรไม่ใช่นะอันนี้เป็นเหล็กที่เราสั่งเป็นพิเศษนะฮะเป็นเหล็กกล้าเหล็กเหนียวอย่างดีไม่หักครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่
เหนียวมากนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเอาดาบธรรมดามาตีกันเนี่ยจะไม่เกิดประกายไฟแน่นอนไม่มี
ค่ะ
อ๋อ
เกิดครับไม่เกิด
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นก็จะมีการสึกกร่อนของ
ครับ
หน้าดาบ
หน้าดาบค่ะ
ก็จะใช้แสดงกันอย่างเงี้ยอยู่นานเลยฮะครับนี่ฮะ
อ๋อโอ้โห
มีการจิก
อันนี้เป็นศิลปะป้อง
นี่
หัวกันด้วยค่ะพี่อ้อ
กันตัวนะฮะ เขาจะพลิกตัวกลับอย่างรวดเร็วนะฮะเวลาเขาถูกจับถูกอะไรนี่เราคือศิลปะป้อง
โอ้โ
อ๋อ
กันตัว
ห
ครับ นะผู้หญิง
คือน้องๆชุดนี้ ดีใจแทนนะคะพี่โบนะเพราะว่าเขาจะได้
ใช่แล้วค่ะ
คือใช้ในชีวิตประจำวันได้เวลามีใครมารังแก
ใช่ค่ะเป็นการป้องกันตัวนะคะ
ครับ
นะคะนี้กล้องเดี๋ยวไปแอบไปฝึกกันบ้าง
นะ
ฝึกซ้อมแล้วนะคะ
เนี่ยจะวิ่งเข้าไปเก็บนะฮะจะไปหยิบอาวุธก็หยิบไม่ได้ชกท้องเข้าไปชกหน้า
นี่ต่อยเข้าไปนะคะ
ชกเข้าไปค่ะ
ท้องนี่แหละครับมวยไทยแล้วล่ะครับ
จุกไหมจุกไหมจุกไหม
จูบแล้วครับจูบ
สังเกตจากหน้าจุกมากค่ะพี่อ้อ
นะคะ
ชี้หน้าเลยชี้หน้าเลยครับเข้าไป
โอ้โหโอ้
นี่
โอ้โห
ได้ยินไหมคะพี่อ้อ
เต็มเต็มนะฮะ
เมื่อคืนบอกแล้ว
อ้าวเลือดกบปากเลยฮะเลือดกบปากเลยฮะ
โอ้โหพี่โบ
ฮะ
เลือดตบปาก
เลือด
เลือด
เลย
ตกปากเลยแรงมากค่ะ
กบปากเลยครับนั่นแหละฮะไปอีกแล้วนี่แหละครับศิลปะป้องกันตัวทั้งนั้นแหละฮะนะฮะ
อ้าว นี่โดนเข้าไปอีกโดนเข้าไปอีก โดนเข้าไปอีก
ครับ เห็นไหมฮะตัว
โอ้โ
โอ้โห
เล็กๆนี่ฮะจับตัว
ห
เป็นไงคะเหวี่ยงได้เลยนะคะ
ใหญ่จับทุ่มได้เลยนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดการ ต่อสู้กันหรือเกิดใครทำร้ายเราจริงๆเนี่ยนะฮะ
โอ้
ค่ะ
เสียวเหลือเกินอาจารย์
ก็จะใช้วิชาอย่างนี้ฮะได้นะครับ
เอา ใครจะพลาดใครจะพลาดนี
โอ้ โหเป็นไงคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
่ อ๋อขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โหท่านอาจารย์คะ
ขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจเด็ก